บ้านตอนนี้เป็นยังไงแล้วเอ่ย
อะไรนะ
บ้านตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็ น่าจะมี 20-30%ครับคือกำลังต้องบอกว่าประกอบร่างกำลังประกอบร่างอยู่ครับก็ลงเสานู่นนี่นั่นเลยนะฮะ
มันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ไหมคะระยะเวลาหรือมันช้า
ก็คือผมไปเลือกบ้านที่เขาสร้างใหม่เลยอะฮะคือไปลงเสานู่นนี่นั่นเลยครับก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยเราก็กะว่าจะให้มันจบที่ วันเกิดใช่ครับช่วงกันยาอะไรเงี้ยครับ
ทันใช่ไหม
ทันใช่ไหม
คิดว่าน่าจะทันครับเพราะว่าเดี๋ยวมีแต่งอะไรอีกนู่นนี่นั่นฮะ
ถ้าที่วางไว้มันเป็นยังไงบ้างคะงบประมาณมันดูแบบ
ถอนหายใจแรงแต่ว่า
คงจะต้อง ทำงานหนักมากครับ
เราตั้งไว้เท่าไหร่อะตรงตั้งเป้าไว้งบไว้
ตั้งไว้เท่าไหร่
<laughs> ก็ตั้งไว้ให้ไม่ให้เกินสัก20ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ไป
ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็วางไว้อยู่ตอนนี้ครับ
อันนี้คือรวมตกแต่งภายในแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ จะไม่ให้เกินนี้จะไม่ให้เกินนี้ครับ
เราเร่งให้บ้านเสร็จเราต้องไปคุมงานด้วยตัวเองไหม
ก็ถ้าช่วงนี้ยังครับก็ตอนนี้คือเราก็ปล่อยให้ช่างเขาเป็นหน้าที่ของเขาทำไปก่อนครับผมคงจะเข้าไปดูหลังจากเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เข้าไปตกแต่งเลยครับก็กะว่าจะเข้าไปดู
มองกลางหน่อยนะ
มองกลาง
เป็นห้องไหนใช่ไหมฮะ จริงๆจริงๆก็ทุกห้องนะทุกห้องครับก็มันเป็นความใฝ่ฝันนะว่าครั้งหนึ่งอยากแต่งห้องตามที่เราต้องการนะครับมัน ไม่รู้มันความฝันครั้งหนึ่งเราอยากออกแบบเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เราแต่งเป็นแนวไหนตอนไหน
คือแต่ละห้องนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็วางไว้หลายแบบมากครับวางไว้หลายแบบมาก
เรามั่นใจใช่ไหมว่าเราเลือกออกมาแล้วมันจะตรงตามที่เราต้องการเพราะมันยากมากกับการตกแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าต้องตรงตามต้องการครับ
เรามีที่ปรึกษาไหมเป็นแบบ interior ในการดูแลอะไรอย่างเงี้ย
มีครับเดี๋ยวมีแน่ครับมีเดี๋ยวมี interior แน่ใช่ครับ
เบสได้เข้ามาช่วยบ้างไหมคะหรือว่ามีห้องไว้สำหรับน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ยังไม่ได้วางอะไรขนาดนั้นครับคือหลักๆ ผมตั้งใจให้แม่ครับผมก็คือเป้าหมายให้แม่คืออยากให้แม่เห็น สิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราซื้อสิ่งที่เราสร้างก่อนอะไรเงี้ยครับ
แบบนี้ต้องมีส่วนไหนที่ตามใจคุณแม่ด้วยไหมคะ
ก็ยังครับแม่ผมบอกว่าอะไรก็ได้
แล้วได้ปรึกษาเบสบ้างไหมเพราะว่าเขาก็มีบ้านเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรเลยครับไม่ได้ปรึกษาเลยเพราะว่านี่มันเป็นความตั้งใจของผมด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเรา ก็ไปทำนู่นทำนั่นคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจัดการเองทุกอย่างเดียว
ใช่ครับ
เราต้องแบบสร้างห้องให้คุณแม่แบบพิเศ เพราะว่าเขาท่านก็อายุเยอะแล้วเนาะจะขึ้นจะลงหรืออะไร
โอ้โห คาดว่าคงทำครับแต่เอาคงจะเอาไว้ชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยฮะคงคิดว่าอยู่ชั้นหนึ่งแต่ว่าแต่งคง แม่คือแม่บอกว่าก็ยังไงก็ได้ขอแค่ไม่ให้เสียตังค์เยอะเลย
แต่เรา
<laughs> แต่ว่า
แม่เบรกเราไว้ก่อน
แม่เป็นอย่างนั้นครับ
ได้บอกงบคุณแม่ไว้ไหมคะว่าเรา
ไม่ใช่
ไม่ได้บอก แม่รู้วันนี้ ถ้าแม่นี่
นั่นแหละครับแม่จะรู้วันนี้
แม่ดูข่าวเรารู้แล้วนะ
ถ้ามีเสร็จปุ๊บนี่คุณแม่พร้อมย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย
นั่นน่ะสิครับ ใช่ครับเพราะว่า
มีแอบกลัวโดนบ่นไหมคะ
ก็กลัวอยู่นะครับเพราะว่าไม่เคยซื้อของมูลค่าที่แพงขนาดนี้มาก่อนนี่ก็คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน แล้วนี่แม่ก็คงจะรับรู้แล้วครับ <laughs> ว่ามันมูลค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ
แต่คุณแม่ใจอ่อนที่จะมาอยู่ด้วยแล้วไหมแล้วบอกให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วหรือยัง
อะไรนะฮะ
ก็คุณแม่มาอยู่กับเราหรือยัง
พร้อมมาอยู่
เออ
ก็บอกแม่ไว้อยู่ครับแม่ก็บอกว่าจะมาอยู่ด้วยแต่ก็คงจะไม่ได้มาอยู่ยาวๆคงจะไปไปมาๆอะไรเงี้ย
แต่แม่เขาก็ชินกับการอยู่ที่นู่นเนาะ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็เครียดอยู่นะครับเพราะว่าคนต่างจังหวัดนะครับคนต่างจังหวัดเนาะแม่ผมก็เขามีความสุขที่ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนข้างบ้านได้ไปตลาดได้ไปอะไรเงี้ยแต่พอที่มาอยู่กรุงเทพแล้วครับมันเป็นหมู่บ้านอ่ะพอมันเป็นหมู่บ้านมันก็เขาก็จะอยู่คนเดียวมันก็จะเหงาอะไรเงี้ยฮะ
สังคมเขาอยู่ที่
ใช่ครับ
พี่อนุญาตถามเบสนิดนึงช่วงนี้หลังๆดูหายหายเงียบๆกันไปเนาะ
โอ้
ไม่ค่อยอัปเดตกันเลย
ก็ช่วงนี้ผมจะทำงานหนักครับช่วงนี้คือผมไปจริงจังกับละครคือหนักมากเลยครับ ก็ จะไม่ค่อยคนก็จะไม่ได้เห็นผมอัพนั่นอัพนี่อะไรครับเพราะว่าผมก็ถ่ายละคร4 วันเลยครับอีก3 วันผมก็จะไปเรียนแบบหนักมาก
แต่จริงๆเรายังคุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ครับก็ยังเหมือนเดิมครับ
มัน น้อยลงไหมมันน้อยลงไหมตรงๆแบบเพราะเราเอาเวลาไปทุ่มให้กับงานอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์
มันก็คือทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมครับไอ้น้อยลงเนี่ยอาจจะเป็นการ
การเจอกัน
ที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยฮะอาจจะได้เห็นนู่นนี่นั่นน้อยลงเลยเพราะว่าผมก็จะมา ทางแบบว่าการทำงานเนี่ยมากขึ้น
มันมีปัญหากับการไม่มีเวลาให้น้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ถามว่ามีไหมผมมันก็ยังไม่มีนะครับแต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงคิดอยู่แหละว่าผมอาจจะไปงานหนักมากเกินไปอะไรเงี้ยฮะ
แต่น้องก็เข้าใจเนาะเพราะว่าน้องก็ถ่ายละครด้วยเราก็ถ่ายละครด้วย
ใช่ครับแต่ก็ต้องเข้าใจแหละครับเพราะว่าผมก็บอกไว้ก่อนแล้วว่าละครเรื่องเนี้ยมันหนักมากสำหรับผมก็คือที่ทุกคนได้รู้ก็จะเป็นลิเก ผมก็ต้องไปเรียนไปรำไปคือจริงจังมากครับคือเครียดมาก ก็จะไม่แทบจะไม่มีเวลาว่างเลยฮะ
มีบ่นบ้างไหมจากเมื่อก่อนเรามีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ่นบ้างไหมก็ ต้องมีนิดนึงครับมีนิดนึง
แฟนๆถามหาเยอะไหมว่าเอ้ยเราแยกคู่บ้างอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆอากาศ
ก็มีครับแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยครับเพราะว่าคือตอนเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปไหนเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือทำงานอย่างเดียวเลยครับ
แล้วอย่างช่วงสงกรานต์ที่มีหยุดยาวจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันบ้างไหมครับ
ช่วงไหนครับ
สงกรานต์
สงกรานต์ผมอาจจะกลับบ้านด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมอาจจะกลับบ้านไปหาแม่ด้วยซ้ำครับ
มีชวนน้องไปด้วยไหม
ไม่ได้ชวนเลยครับเพราะว่า ผมจะกลับไปคือเหมือนแบบว่าพี่ชายผมจะได้ เหมือนจะได้รับปริญญาอะไรรอบที่สองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นรับใบอะไรสักอย่างผมจะกลับไปค่อนข้างหลายวันด้วยก็เลยไม่ได้ชวนเขาเลยครับ
อันนี้พี่ถามเหมือนว่าพอข่าวคู่นี้เลิกกันหนึ่งในคู่ของเราก็จะโยงตลอด มันมีแบบอึดอัดน้อยใจแบบเฮ้ยเอาอีกแล้วหรือว่าอะไร
จริงๆมันก็ไม่มีเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเขาอะครับคือเราไม่สามารถไปรู้ว่าเฮ้ยเหตุผลของเขาคืออะไรอะทุกคนเขาก็จะมีเหตุผลของเขาว่าเฮ้ยเพราะอะไรทำไมต้องแยกกันห่างกันเลิกกันอะไรเงี้ยฮะ เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดเราก็อยู่กับปัจจุบันของเราแหละคือเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับคู่ต่างๆเขาอะไรเงี้ยฮะ
พี่ขออนุญาตนะคือหลายครั้งที่เราโดนโยงว่าเป็นคู่ที่เลิกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับว่าที่เราบอกว่าเราหวานอยู่แต่มันไม่มีภาพออกมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
เกี่ยวไหมเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ผมก็มีเหตุผลของผมคือผมก็ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยฮะคือก็เลยบอกทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าเพราะอะไรทำไมเอ้ยอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบว่าเอ้ยเห็นใน YouTube หรือว่าเห็นลงรูปนู่นนี่นั่นไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีเหตุผลของผมว่าผมทำงานหนักมากจริงๆ
ไม่เห็นรูปคู่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็
มันจะมีโอกาสได้เห็นอีกไหมอะ ความหวานของเราอย่างที่เคย
มีครับจริงๆก็ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแหละเนาะว่าอยากให้มันเป็นเรื่องของ อนาคตเนาะอะไรมันจะเป็นยังไงอะไรก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยครับเพราะว่าคือหนึ่งเลยหลักๆตอนนี้ ผมซื้อบ้าน ตอนนี้ผมก็จะมาจริงจังกับเรื่องการทำงานแล้วก็รับงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นเดี๋ยวต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยฮะ ก็คงจะ ก็คือมันก็เป็นการใช้ชีวิตแบบ เนาะมันอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยฮะ
เครียดไหมเวลาเราโดนโยงคู่เราอีกแล้วคู่เราอีกแล้วเครียดไหม
ตอบแล้ว
มีไหมมีไหมก็มีครับมีไหมก็มีแหละมันก็มีเครียดบ้างแหละนิดนึงครับเพราะว่าคือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วสุดท้ายผมก็ ต้องเดินออกมาตอบคำถามอะไรเงี้ยฮะ ทั้งที่ผมก็ยังทำแค่งานทำงานแล้วก็ไปเรียนไปอะไรเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยฮะ
ตรงๆเหมือนก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าแบบที่ไม่กล้าเลิกเป็นรักตัวเองที่ไม่กล้าเลิกเพราะว่าแบบว่าเป็นเหมือนแบบกลัวพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วคนไปโยงที่เป็นตรงๆ
จริงๆมันไม่เกี่ยวฮะจริงๆผมว่าไม่เกี่ยวหรอกนะว่า คือมันก็ไม่ผมก็ยังไม่ได้เลิกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะว่าจะต้องเลิกไม่เลิกอะไรยังไงแล้วต้องไปกลัวคุณพ่ออะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วผมว่า ความรักครั้งเนี้ยเป็นความรักของผมกับเบสอะถ้ามันมีวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นผมว่าพ่อแม่เขาคงเข้าใจอะครับ
แล้วในความสัมพันธ์ของเราสองคนคุณพ่อเขาหรืออะไร มีส่วนเข้ามาแบบเกี่ยวข้องขนาดไหน
มีครับมีครับเขาก็พ่อก็ มีจริงๆมันก็มีนะความรักมันก็มีทั้ง happy บ้างทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยมันมีครับพ่อก็จะมาพูดว่าพ่อผ่านมาแล้วนะนู่นนี่นั่นให้เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ
กลางเนาะ
ใช่พ่อก็จะเป็นตรงกลางให้อะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณ